พี่กวางเครียดอะไรคะเนี่ย
พี่อะโดนใบสั่งของจราจรอะ
อ่าฮะ
ทีเนี้ยพี่ยังไม่ได้จ่าย
ค่ะ
แต่ในข่าวเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ไปจ่ายอะ
จะออกหมายจับ
จะออกหมายจับ
ก็เลยกลัวว่าถ้ามีความผิดตามใบสั่ง
อืม
แล้วกลัวว่าจะโดนออกหมายจับ
อืม ใช่
แต่ว่าพี่กวางรู้ไหมว่าการออกหมายจับในคดีความผิดตามใบสั่งเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนะ
อืม จริงเหรอแล้วมันจะต้องทำยังไงต่ออะ
ถ้าอยากรู้ไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ความผิดตามใบสั่งเนี่ยเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองห้าสองสองหรือเป็นความผิดตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับรถหรือการใช้ถนน ในความผิดนี้เนี่ยจะมีโทษปรับสถานเดียว หรืออาจจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน และมีโทษปรับ เอาง่ายๆ ก็เป็นเพียงความผิดลหุโทษ ซึ่งมีอายุความหนึ่งปีนั่นเองค่ะ คดีความผิดตามใบสั่งไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า แต่เป็นความผิดที่เจ้าพนักงานตำรวจหรือเจ้าพนักงานจราจรพบการกระทำความผิดผ่านกล้องวงจรปิด หรือกล้อง ซี ซี ที วี นั่นเอง นั่นหมายความว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยก็จะมีเพียงแค่หมายเลขทะเบียนรถเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่แน่ชัดว่าผู้ที่มีรายชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หรือผู้ที่มีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิครอบครองเนี่ยเขาเป็นผู้ที่กระทำการฝ่าฝืนกฎระเบียบจราจรหรือไม่ เพราะฉะนั้นจึงให้โอกาสแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครองในการที่จะโต้แย้งได้นั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการโต้แย้งนะคะ ผู้เป็นเจ้าของหรือว่าผู้มีสิทธิครอบครองเนี่ยสามารถที่จะโต้แย้งต่อพนักงานสอบสวนได้ ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง โดยการโต้แย้งเนี่ยจะเป็นการโต้แย้งในลักษณะที่เป็นการอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ขับขี่ และมีบุคคลอื่นยอมรับว่าเป็นผู้ขับขี่ หรือแม้กระทั่งในกรณีที่ไม่มีบุคคลใดยอมรับว่าเป็นผู้ขับขี่ในวันที่เกิดเหตุนั้น ตัวของผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องแสดงพยานหลักฐานต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้แน่ชัดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ขับขี่ในวันเกิดเหตุนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามีการโต้แย้งแล้ว แต่ปรากฏว่าตัวของเจ้าพนักงานตำรวจ หรือเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยยังมีความประสงค์ที่จะดำเนินการต่อผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครอง ตัวของเจ้าพนักงานตำรวจจะต้องมีหนังสือยืนยัน และจะต้องดำเนินการเข้ากล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป หลังจากที่ได้มีการกล่าวโทษแล้วนะคะ ตัวของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ดำเนินการออกหมายเรียกผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครอง ซึ่งในการออกหมายเรียกเนี่ยจะต้องดำเนินการออกหมายเรียกอย่างน้อยสองครั้ง แล้วเมื่อมีการดำเนินการออกหมายเรียกแล้ว ถ้าหากว่าผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครองเนี่ยไม่มาพบพนักงานสอบสวน โดยที่ไม่มีเหตุอันสมควร พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลดำเนินการพิจารณาอนุมัติออกหมายจับต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับการอนุมัติออกหมายจับของศาลนั้น ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีการยื่นคำร้องมาแล้วเนี่ยศาลจะต้องดำเนินการพิจารณาออกหมายจับให้ทุกกรณีเสมอไป แต่ตัวของศาลเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐาน ให้แจ้งชัดว่า หนึ่ง ตัวของผู้เป็นเจ้าของหรือผู้มีสิทธิครอบครองเนี่ยเป็นผู้ขับขี่ในวันเกิดเหตุจริงหรือไม่ สอง ผู้เป็นเจ้าของหรือผู้มีสิทธิครอบครองจงใจไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกโดยไม่มีเหตุอันสมควรถึงสองครั้งสองคราวหรือไม่และสุดท้ายคดีจะต้องไม่ขาดอายุความถ้าหากว่าครบหลักเกณฑ์ทั้งสามข้อดังกล่าวแล้วเนี่ยตัวของศาลก็มีอำนาจในการที่จะออกหมายจับได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการออกหมายจับในคดีตามใบสั่งนั่นเองเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีใบสั่งมาแล้วไม่ได้หมายความว่าจะมีการออกหมายจับเสมอไปหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องขอต่อศาลก็ไม่ได้หมายความว่าศาลเนี่ยจะพิจารณาออกหมายจับทุกกรณีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้รถใช้ถนนหรือผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่มีสิทธิครอบครองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปว่าถ้าท่านโดนใบสั่งมาแล้วท่านจะโดนหมายจับตามมาด้วยนะคะก่อนจากกันไปก็ขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen ไว้ด้วยนะคะซึ่งจะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์แล้วก็ทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ